พิฆาตเป็นเรือที่ออกแบบมาให้มีอาวุธที่หนัก ปฏิบัติการได้ดีเยี่ยมในระดับที่เรียกว่าหอกแห่งท้องทะเล แล้วทำไมไทยถึงไม่มีเรือพิฆาต ประเด็นที่ 1 ประเทศไทยเองมีงบประมาณที่จำกัด เรือพิฆาตดีๆสักลำมีราคาที่แพงหูฉีก งบทั้งปีของทัพเรือบางปีไม่ได้มากมายพอที่จะทุ่มกับเรือพิฆาต และไทยเน้นป้องกันไม่รุกรานใช้กำลังทางเรือเพื่อป้องกันน่านน้ำของตัวเองเท่านั้น ถ้าถามว่าจำเป็นไหม ถ้าเมื่อไหร่กองทัพเรือมีเหตุให้ต้องปฏิบัติการเชิงรุกออกจากน่านน้ำของตน มีการรบนอกประเทศ ก็อาจจะต้องมาคุยกัน เพราะเรือมันออกแบบมาให้ครบจบ ทนทะเล ปฏิบัติการนาน ตอบโต้ได้ทุกรูปแบบ และทนทะเลมาก รวมถึงเรือพิฆาตมีขนาดที่ใหญ่ ถ้าเรือศูนย์ซ่อมอาจจะเกินความสามารถในการรองรับเรือพิฆาต